คำแตกพี่น้องซ่อมเองถ้าแกไม่ได้เสียตังค์สักบาท อันอันนี้ ไม่แตกแตกอันนี้ยาวเฟื้อยเลย นนพี่น้อง วัวเยอะแยะเลย ใครสนใจที่จะเอาวัวนั่นพี่น้อง นั่นนะฟาร์มวัว คอยเลี้ยงวัวบนภูเขาพี่น้อง เอาไป กินหลายตัวแล้วพี่น้องวัว อยู่นี่ก็ตัว สามพันสี่พัน มาแล้วก็สามหมื่นสี่หมื่น แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบวัวบ้านเราเนี่ยโอ้ <laughs> ตัวเจ็ดแปดหมื่นนั่นแหละ วัวบนภูเขาพี่น้องต้นไม้ ปล่อยให้เลี้ยงวัว นี่คำของตัวเอง ลงไปข้างล่างเป็นองุ่นไว มีแต่ภูเขาทั้งนั้นเลย ข้างบนก็ไปเก็บเห็ดพี่น้องเห็ดยังไม่ออก วันไหนเห็ดออกก็จะได้ไปเก็บเห็ดเหมือนกันเลย เอามาแกงกินได้อยู่ ฟาร์มวัว ทั้งภูเขามีวัวเต็มเลยเก้งก็มี นี่เลยน้องมาได้มาทำคำตัวเอง ข้างล่างเอาขี้วงขี้วัวใส่ เรียบร้อยแล้ว อันนั้นลอกลอก ดึงเชือกไว้พันกา ผัก ปลูกมะเขือปลูกพริกนะ คำแตก ให้ลองซ่อมเอง เอาอันเก่าออกมันเป็นถุงพลาสติกนะพี่น้องเนี่ยหลังคาเป็นถุงพลาสติก ลงไปนู้นก็ถนนใหญ่ ลมพัดมาแรงพี่น้องลมแรงนั่นนะ เป็นถุงพลาสติกครอบไว้ ลมแรงๆมาตีแตกหมดเลย วัวก็นอนกันเต็มเลยวัว มันไม่ทำก็มีกินนะวัวเนาะ อันนี้องุ่นวายพี่น้ององุ่นวายต้นเล็กๆนี่ ไม่มีคนตัดเอาเครื่องมาดูดเอา ปีนี้ราคาไม่ดีไม่ขายเลย อันนี้ของตัวเอง บรรยากาศดีดีพี่น้อง วันนี้เพราะว่าฝนตกฝนไม่ตกเลย ทุกคนกำลังก่อสร้างกันอยู่นู้นหมู่บ้าน กำลังก่อสร้างอยู่ หลังคาก็มีแต่โครงเหล็ก แล้วคุมด้วยไอ้เนี่ยถุงพลาสติกเนี่ยนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้ว แย่แล้วแย่แล้วทำงานอยู่ดีฝนตกแล้ว ตกแรงเลยพี่น้องบ่ายสาม บ่ายสามสิบสามนาทีเอง โอ้ยก็จะได้เงินเขาเนาะ <laughs> ดูดิ ตกแย่เลยฝนโอ้ย หนีเข้าร่มก่อนพี่น้องไม่ไหวไม่ไหว ถ้าไม่มีคำพม่านี่เปียกหมดเลยแล้วเนี่ย โอ้ยเนี่ย
อยากจะเรียนแล้ว
โอ้ยตายดู คำก็ยังไม่ได้นะคำแตกด้วยพี่น้อง ยังไม่ได้มุงหลังคาเลย ฝนตกใส่แล้ว <laughs> โอ้แย่อยู่ ฝนตกกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เนี่ย รอดูอีกสักหน่อยนึงถ้ามันไอ้ไม่ตกบอกสันมารับกลับบ้านไม่ต้องทำแล้วแหละ
เออ แห้งไอ้
นะ ดูก่อนว่ามันจะแรงไหม <laughs> ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานพี่น้องเพิ่งบ่ายสามครึ่งเอง เนี่ยเขาเตรียมดินไว้ปลูกของ พานมาหลบฝนพี่น้องเหลือเหลือสองคนเนี่ย อีกสามคนเอากิ่งไอ้องุ่น ไปทิ้งที่บ้าน โอ้ดูดิ น้ำเขาพูดมานะใครจะมาประเทศประเทศอิสราเอลเนี่ย หนักเป็นกิโลกิโลเลยเนี่ย แบกกิโลตลอดเลย อืม คำก็แตกดีนะแตกคำหนึ่ง นี่อันนี้ก็แตกเหมือนกันน้ำ โอ้ เนี่ยคำแตกซ่อมไม่ซ่อมไงแล้ว พี่น้องฝนตกดีประเทศอิสราเอล ช่วงเดือนใน มกรา วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วันที่เจ็ดวันที่แปด นี่แหละตกหนักเลย นี่อันนี้เตรียมดินไว้ปลูก คำแตกก็ยังไม่มุงเลยตกลงมาแล้ว คำมีสี่คำแตกไปคำหนึ่ง <laughs> ยาวเลย เหลือสองคนนี่แหละ วันนั้นก็วิ่งเข้าหลบฝนเหมือนกันแหละ ดูสักพักหนึ่งถ้าไม่ตกก็จะกลับบ้านเลยพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวเออช่วงหน้าฝนไม่ค่อยได้เงินเท่าไหร่ ฝนตกแล้วก็หนาวมาด้วยเนี่ย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ได้เงินเขา เป็นรายวัน เป็นรายวันทำถึงสิ้นเดือนเขาก็คิดตังค์ให้แค่นั้น ไม่เป็นเดือนเป็นเดือนเนี่ย ลงหนักเลย ดูท่าทางจะไม่หยุดง่ายๆไปน้องเอง กลับบ้านไม่ดีกว่าเด้อเล็กเขาทำไม่ได้แล้วแหละ เอาพี่น้องแค่นี้นะโทรให้เขามันรับกลับบ้านดีกว่า เดินลำบากหยุดแค่นี้เลยเขาทำไม่ได้แล้ว เหลือสองคนเองเลยสามคนเข้าบ้านแล้ว
เฮ็ดอะไรอีกแล้ว
บรรยากาศฝนตกพี่น้องเข้าบ้านเดี๋ยวยาวเลย โอ้ ตกดีเลย โอ้ลงไปเที่ยวเลยลงมา เดินบ้านแล้ว
อ่าค่ายโมเมนต์คนแก่ในพวก ค่ายเป็นคน
นะ
อ่า
มองไม่เห็นเม็ดฝนหรอกเลยพี่น้องฝนตกแรง นะ ดูดิย้อนลงมายังเปียกอยู่เลย
เอาไปตกมาแห้ง
เข้าบ้านพี่น้องทำงานต่อไม่ได้หรอก เดินไม่ได้ลำบาก
แล้ว
อยู่ๆก็ลงมาเลยโอ้โห ก็แย่แล้ว อีกชั่วโมงนึงจะกลับจะเลิกงานนะ ฝนตกมาแล้ว นั่นน่ะแรงไม่แรงพี่น้อง
นี่อย่างของแก่
โอ้รถไถมาจอดทิ้งไว้เต็มเลย
เป็นพันใหญ่ๆ
มีแต่คันใหญ่ๆรถไถเขานั่นน่ะ จอดทิ้งไว้
เอียง
โอ้นะพี่น้องฝน
บอกว่าในนี้มันค่ารถไถ
นะ
จอดทิ้งไว้
เอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝนตกมามีของกินเดี๋ยวก็ได้เก็บเห็ดพี่น้อง
เอฟโฟ
เออดูดิ นู่นน่ะ เสียงฝน น้ำขังเลยมันไม่มีอึ่งมันจะหาจับอึ่งไหม
ครับเงียบ
ยับแล้ว เอฟโฟสุสาน
จะได้จับอึ่งแล้วอย่างงี้นะ